กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ สายด่วนค่ะ ถ้าไม่มาก็สายด่วนก็จะตัดออกจากกองมรดกแล้วนะคะ พี่น้องโพดโพบุกโมบุกแตงนะคะ นะสำหรับชุดเด่นนะคะ ก็จะเป็น ห้าศูนย์ นะคะ เจ็ดแปด ห้าสาม มีแต่อันนี้นะพี่น้อง หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่ง นะคะ เดนมินแถมให้ เจ็ดศูนย์ นะคะ มีแต่แถมเลขก็บ่มาจากเทือเนาะพี่น้องจ๋า เงินหลายนะ นะ ต้องมานะคะ พรุ่งนี้มาได้แล้วนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า